เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus ซึ่งหลังจากที่ตาในก้อนออกมาแล้วใช่ไหมแล้วทำการดูสุดท้ายก็ออกมาได้แล้วก็บอกนะซึ่งแน่นอนไม่ได้ทำมา5 วันนะ ซึ่งเสน่าจะผมที่เกียจแหละเพราะว่าผมต้องวาดรูปก่อนนะซึ่งสุดท้ายวาดเสร็จแล้วซึ่งอาจจะไม่ให้ดูได้นะโอเคมาอันนี้คือได้แล้วนะมาให้ทำการไป เนี่ยเดี๋ยวเอานี้ก่อนโอเคทำการใส่ปั๊บโอ้ไม่ดีไม่ดี เออนั่นแหละ เอ๊ะทำไมใส่ไม่ได้จังวะอ๋อจริงสิ เนี่ยรู้นี้ ใส่น้ำปลาใส่ปั๊บเออนั่นแหละแล้วก็หมุน หมุนแล้วใช่ไหมโอเคหมุนแล้วมา น่าจะหมุนแล้วแหละโอเคให้ทำการสปริงเดี๋ยวอันนี้สปริงแล้วใช่ไหม โอ้ยทั่วไปเหมือนจะมีอ๋อไม่ดินึกว่าบัตร อ๋อหรือว่าให้หมุนสุดๆก่อน โอเค มาตอนนี้ให้รอให้มันสูงก่อนโอเคโอเคจะถึงแล้วถึงแล้ว จึ๊บ เอ้า ไม่ต้องหรือว่าให้ตรงใช่ไหม เนี่ยน่าจะให้ตรงแหละมาได้แล้วโอ้ย มาโอ้ยโอ้ยอีกแล้วไปแล้วทุกทีที่ไปกด เสร็จแล้วมา โอเคตอนนี้สี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ทำการใส่เหมือนเดิม จากนั้นเขียนว่ามันบล็อกใช่ไหม โอเค ให้ขึ้นหน่อยใช่ไหมขึ้นขึ้นขึ้นโอเคขึ้นขึ้นก่อน มาพอขึ้นแล้วน่าจะ แบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะเป็นดอกไม้เฮ้ยเดี๋ยวว่าหรือจะเป็นเรื่องเกมใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะมีอะไรเพิ่มอีกสักอย่าง โอเคเมื่อทำการขึ้นแล้วให้ทำการไปกดไอ้นี้ หนึ่งอ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้หรือว่าเริ่มเกมใหม่ใช่ไหมโอ้ไม่นะไม่ดีไม่ดีต้องเริ่มเกมใหม่เนี่ยนะใหม่ก่อน เดี๋ยวไปขอดูก่อนนะ โอเค ให้ทำการต้องเลื่อนอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ อ้าวโอ้ยโอ้ยทุกทีเลยลืม โอเคได้แล้วโอ้ย มาทำการ หมุนแล้วก็ไป โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค นี่ก็ผมหานานจังเออเว้ย โอเคทำการกด สอง โอเคทำการปิดอันนี้ ไม่ใช่ดิ ต้องใส่อะไรดี หรือว่าอันนี้ เออจริงด้วยโอ้ยถูกจริงด้วย เฮ้ยทั่วไปกุญแจหลัก อันนี้ผมไม่รู้นายนี่ ใส่มั่วหน่อยไม่ใช่เหรอ หรือว่ากดทั้งหมด โอเคจังหวะนี้หรือว่าต้องปิดอ่ะเอ้ยแม่งจูบจริงด้วย ปิดลูกอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะ โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะใต้บ้านลูก มันอยู่ไหนวะไอ้นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่ไงได้กุญแจแล้ว <coughs> โอเคมาเราจะมาไขกุญแจว่ามันจะมีอะไร โอเคขายมาแตงโอ้เดี๋ยวจะเอานี่ออกก่อน มาขั้นตอนต่อไปไม่ทำอะไร ไอ้นี่อะไร ไอ้นี้ทำอะไรเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะโอเคผมไปดูมาเอาจริงไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้นะมากดตรงนี้นี่หรอ เฮ้ย ผิด ต้องใช้เวลาก่อนโอ้ อันนี้ อันนี้แหละอันนี้แหละ เฮ้ยมันจะได้แล้ว จึ๊บ ต่อไปผิด นี่ สีเนี่ยโอ้ยโอเคได้แล้วมา เสร็จแล้วให้ไปอยู่ตรงโอเคอันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ดูเหมือนว่าจะให้เลือกอะไรดี ไปดูอีกครั้ง โอเคก็ผมไปดูมานี่คือเป็นสีชมพู เดี๋ยวไอ้นี่สีนะเดี๋ยวปิดกดหน่อย อันนี้สีชมพูน่าจะนี้ใช่ไหม น่าจะ E แหละ E ใช่ไหม โอเคมาไปดูต่อ โอเคอันนี้จะเป็นสีม่วง นี่ไม่ใช่ สีอะไรวะ อันนี้เป็น H H แล้วก็อันนี้ น่าจะเลือกผิดแหละ นี่ไม่ใช่ เป็น E H ถูกแล้วใช่ไหม เฮ้ยสีอะไรวะอ๋อเข้าใจแล้วจะเป็นสีแดง ไม่ใช่ดิดูเป็นสีอะไร เฮ้ย ที่เมื่อกี้เหมือนถูก E H G โอเคถูกแล้ว <laughs> อ้าวยังไงต่อ หรือว่าต้องใส่โอเคเสร็จแล้วนะ ยังไง เอาเฮ้ยเดี๋ยวต้องขอไปถอดก่อนโอ้โหพอดีลืมถอดไง โอเคถอดแล้วมาถอดพวงมาลัยก่อน จากนั้นก็เหมือนเดิมใส่ตรงนี้ ทำการหมุน มาให้มันตรง เยอะไปเยอะอีกนิดเดียว โดนไหมเอาเวนเอ้ยไม่หล่น โอ้ยมาต่อ อุ้ยดูเหมือนว่ามันเร็วมาก เอ้ยตรงไหมตรงจริงด้วยตรงด้วย โอเคเหนื่อย โอเคมาทำการทำเสร็จแล้วใช่ไหม อธิบายไม่ออกเลย reset ก่อน reset ก่อน ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เยอะมากจำเป็นผมต้องตัดนะไม่ให้ดูนะจะไปดูคลิปของอื่นได้นะมาเตรียมพร้อมมา โอเคไว้ที่นี่ก็บอกนะไอ้นี่ผมก็ ต่อมั่วๆอะไรโอ้โหไอ้นี่น่าจะไม่ได้อะไรโอเคไว้ที่นี่ก็บอกนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะเดี๋ยวภาคต่อไปจะ reset แล้วทำการ reset ใช่ไหม โอเคแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้อง5 วันก่อนนะเพราะว่าผมต้องวาดรูปก่อนนั้นแล้วก็เรียนออนไลน์